ผู้การเต่ามอบสองทางเลือกคนส่งส่วยอธิบดีกรมอุทยานจะเป็นพยานหรือติดคุกผบก.ปปป.เรียก10ลูกน้องส่งส่วยวิ่งเต้นโยกย้ายอธิบดีกรมอุทยานให้ปากคำในฐานะพยานหากไม่อยากตกเป็นผู้ต้องหาก็ควรให้ความร่วมมือกับตำรวจเตรียมเชิญชัยวัฒน์พยานปากสำคัญชี้แจงถึงที่มาที่ไปของซองเงินของกลางที่พบในห้องทำงานผู้ต้องหาพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผบก.ปปป.กล่าวถึงความคืบหน้าคดีนายรัชฎาสุริยกุลณอยุธยาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชทุจริตเรียกรับสินบนโยกย้ายตำแหน่งเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดว่าขณะนี้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกกลุ่มเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆในสังกัดกรมอุทยานที่ปรากฏรายชื่ออยู่บนซองเงินของกลางที่ตรวจยึดได้จากภายในลิ้นชักโต๊ะทำงานของนายรัชฎามาให้ปากคำถึงที่ไปที่มาของซองเงินดังกล่าวในฐานะพยานไปบ้างแล้วเกือบ10รายโดยนัดหมายให้มาพบช่วงหลังปีใหม่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวต่อว่าทั้งนี้หากกลุ่มผู้ให้ซองเงินที่ปรากฏรายชื่อปฏิเสธว่าไม่ใช่เงินวิ่งเต้นโยกย้ายก็ไม่ได้หนักใจเพราะมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีอยู่ขอแค่กลุ่มบุคคลเหล่านี้ยอมให้ความร่วมมือมาให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่เพียงเท่านั้นซึ่งการมาเข้าพบพนักงานสอบสวนก็เหมือนกับการเปิดโอกาสให้ได้ชี้แจงที่ไปที่มาของเงินแต่หากยังคงยืนยันว่าไม่ใช่เงินวิ่งเต้นก็ไม่เป็นไรเพียงแต่ขอให้เตรียมหลักฐานมาแสดงให้ดีก็พอแล้วกันหากไม่อยากตกเป็นผู้ต้องหาร่วมไปด้วยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวต่อว่านอกจากการออกหมายเรียกกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่ปรากฏรายชื่อบนซองเงินดังกล่าวแล้วทางพนักงานสอบสวนยังได้ประสานเชิญตัวนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานีพยานปากสำคัญมาให้ปากคำกับทางพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมอีกครั้งเพื่อให้ช่วย
เรารักป่า รักผืนป่ารักสัตว์รักความยุติธรรมนะครับก็ให้มาช่วยกันให้ข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่ในการที่จะดำเนินการกับบุคคลที่ทุจริตนะครับให้ดำเนินการไปตามกฎหมายนะครับรับประกันว่าปปป.ไม่มีใครมากดดันนะครับอิสระในการที่จะทำงานนะครับก็จะทำให้เต็มที่นะครับทำให้เต็มที่เพื่อประโยชน์ของคนส่วนรวมนะครับต้องให้ความช่วยเหลือดูแลคนกลุ่มนี้นะครับผมว่าเขาเป็นคนที่เสียสละนะครับแล้วก็กลุ่มของเขาด้วย นะที่กล้าออกมา รื้อฟื้นการทุจริตในองค์กร นะครับ เปิดโปงนะครับเป็นประโยชน์ต่อ ภาพรวมของ อีกหลายหน่วยงาน